อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเอิญจะมาสอนในส่วนของ การเพิ่ม ยอดไลค์ใน Facebook ของเรา หรือว่าการเพิ่ม ยอดไลค์ใน status ของเราเวลาที่เรา โพสต์เข้าไปใน Facebook นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องไปโหลดแอปที่มันเรียกว่า Machine Liker เราไปโหลดที่ Playstore กันเลยค่ะ กด โอเค เราก็พิมพ์ว่า Facebook ตัวไหลก็ได้ เนี่ยมันจะขึ้นมา เยอะมาก เราเลือกอันไหนก็ได้ อืม กดอันนี้แล้วกัน เอาอันที่สอง เราก็ install เลยค่ะ กดติดตั้ง ยอมรับเงื่อนไข รอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังโหลดอยู่ อ่า อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ปิดออก เราทีนี้เราไปที่ Facebook ของเรา โอเคไหมคะ นี่เราไป status ของเราก่อน อ่า วันนี้โพส status ของเรา วาย ไม่ พิมพ์ โอเค Sunday อืม วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม Sunday
I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this one night liver.
two
I got a hundred million reasons to
เราพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้แต่เออจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ Sunday, sleep until you are hungry. Then eat until you you are sleepy. มันก็หมายความว่าวันอาทิตย์เหรอ นอนจนกว่าคุณจะหิว พอหิวเสร็จแล้วก็กินจนกว่าจะง่วง โอเค โพสต์ไปเลยค่ะ อ่า อันนี้คือเราโพสต์ไปแล้ว หลังจากนั้นเราออกนะคะ กลับไปที่แอปที่เราโหลดมา อ่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ Machine Liker ตัวสีน้ำเงินนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อ่า มันก็จะถามว่าไอ้ตรงสีฟ้าฟ้า Login Facebook อะค่ะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ กดคลิกเข้าไป อ่า เราก็เข้า Facebook ของเรา อ่ะ อื่นก็จะพิมพ์ อันนี้มันจะถามว่า Instagram would like to post to Facebook for you เราก็แบบกด not now ก่อนแล้วกัน
You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me
อ่า มันก็จะขึ้นมา เห็นไหม status photo is ready อันนี้คือที่เราโพสต์เมื่อกี้ Sunday sleep until you are hungry then eat until you're sleepy ก็คือเขาให้แบบกดไลค์เนี่ย มันจะเห็นไลค์กล่องสีน้ำเงินเห็นไหมคะ ตรงตรงเนี้ยค่ะ get like เราคลิกตรง ห้าสิบ เนี่ย ก็คือเราอยากจะให้มีคนมากดไลค์โพสต์นี้กี่คนขึ้นไป เราก็เลือก อ่า เราเลือก ห้าสิบ แล้วกันกดข้างบนนี้ โอเค เราก็ get like เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มันบอกว่า success like have been sent successfully ก็ประมาณว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วประมาณนี้ เราก็กด return to home ก็ลองกลับไปดูที่เราโพสต์เมื่อกี้นะคะ ว่าจะมีคนมากดไลค์หรือเปล่า เอ๊ะ ขึ้นมาหนึ่ง อืม มีอยู่อันหนึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ โอ้ มันมีคนมากดไลค์เราแล้ว สี่สิบเก้า คน เห็นไหม เนี่ย ห้าสิบละ ห้าสิบเอ็ดละ เรามาดูยอดไลค์ เนี่ยค่ะ อันนี้คือของเพื่อนของเราเองเนี่ย อันนี้ แต่ว่าอันข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นที่แบบเขามาเห็นโพสต์ของเราเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม กดไลค์ห้าสิบคน วิธีก็ประมาณเนี้ยค่ะ ง่ายๆ ถ้าเราอยากทำอีกก็ไปทำเหมือนเดิมค่ะ เราลองกลับไปดูหน้าหน้าโพสต์ของเรานะคะ ปึ๊บ แป๊บเดียว มีคนมากดไลค์แล้วเห็นไหม เมื่อกี้เรากดไปห้าสิบคนถูกปะ อืม แล้วเราถ้าเราอยากแบบลองอีกดูอีก ถูกไหม เราก็กลับไปที่นี่อีก Machine Liker Login ทำเหมือนเดิม อืม กดโอเคเข้าไป โอเค Sorry this page isn't available
The way to cut
ไม่เป็นไร อ่ะ เมื่อกี้เรากดไปห้าสิบแล้วถูกป่ะ
hundred million reasons to
อ๋อ ก็คือเขาจะไม่ให้เราทำแบบต่อเนื่องกันเลย เขาจะมีเวลาด้านบนนะเห็นไหมคะ ที่มันวิ่งอยู่เป็นวินาทีตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหม มันจะบอกว่า next submit in
to
สิบสอง นาทีนะคะ ก็คือเราสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือภายใน สิบสอง นาที กับอีก สามสิบเอ็ด วินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องกลับมาอีกประมาณ สิบสอง นาที ถึงสามารถกดไลค์ได้ อ่ะ แต่ว่าถ้าอาจจะลองทำดูก็ได้นะ ว่ามันจะได้เปล่า
You're giving me a million reasons to let you go.
นะเห็นไหมคะ ว่ามันไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องรอ โอเคไหมคะ อืม ก็คืออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเป็นวิธีง่ายๆ ที่สามารถทำให้คนมากดไลค์เราได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนเอิญเองที่เขามากดไลค์ของเอิญ ส่วนตัว ห้าสิบ ไลค์ที่เหลือนั้นนะคะ จะเป็นตัว auto like ที่เราไปดาวน์โหลดตัวแอปตรงนั้นมานะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น trick ง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้โดยการทำผ่านเครื่องมือถือของเราไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android ต่างๆ ที่สามารถทำได้ถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปที่เอิญบอกเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวเนี้ย Machine Liker ทุกคนก็สามารถทำได้ แล้วก็มีผู้มากดไลค์สเตตัสของเรา โอเคนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม